นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง สื่อวิญญาณ สื่อหัวใจ แต่งโดย Anutta ตอนที่เจ็ด พลอยทำท่าเซ็งจัดที่เห็นเพื่อนรักเริ่มมีแฟนตัวเป็นตน แถมแฟนที่ว่าก็แก่กว่าตั้งแปดปี อธิชัยดูหล่อเข้ม เท่แบบที่สาวๆ ต้องมองแบบฝันๆ ทั้งๆที่เดี๋ยวนี้คนมักชอบผู้ชายโซนเอเชีย ชนิดที่ว่าขาวใส ยิ่งเฉียดใกล้เพศที่สามจะละลายอย่างหนัก แต่สาวๆบางคนก็ไม่ติดขัดกับหนุ่มไทยหน้าเข้มตาแพรวๆ อย่างหนุ่มอธิชัย ตำรวจคนเก่งที่พามาเลี้ยงหมูกระทะ พลอยถอนใจที่เห็นชายหนุ่มในฝันจับมืออลิสาเพื่อนสนิทไปจูบ ทั้งที่บรรยากาศในร้านหมูกระทะนั้นทั้งร้อนทั้งระอุ แต่ทั้งคู่ดันจงใจเปลี่ยนบรรยากาศให้ดูหวานเลี่ยน แถมยังมีสิ่ง สีชมพูวิ้งวับ คนมองตาร้อนผ่าวๆ ไม่นับรวมไอ้พวกสามลิงที่นั่งดื่มเบียร์มองด้วยความอิจฉา เพราะเคยขายขนมจีบ แต่ก็เป็นพวกตนที่ยังไม่มีใครมีความสามารถมากพอที่จะจีบเพื่อนที่ดูน่ารักแบบสาวหมวยผิวขาวตาเรียว แถมยังยิ้มน่ารัก ต่างจากตอนอยู่กับเพื่อนๆ ไอ้หมอนี่มันทั้งเก่ง ทั้งเป็นผู้ปกป้อง เป็นผู้ใหญ่ หน้าที่การงานก็ดีเงินก็หนา เพราะเคยรู้มาว่าตำรวจหนุ่มรุ่นพี่มีฐานะไม่ธรรมดาเลย พ่อของอธิชัยเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ส่วนแม่ทำงานในกระทรวงต่างประเทศ นี่ก็เท่ากับว่าอลิสา จะเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด ถ้าได้แต่งงานกับอธิชัย เลี้ยงอาหารจนอิ่มหนำ สารถีก็พาไปส่งตามสถานที่ปลายทาง อธิชัยพาแฟนสาวน้อยมาส่งที่ห้องพัก ซึ่งพักหลังๆมานี้ เขาจะพาเข้ามาส่งถึงหน้าห้องพักเพื่อความปลอดภัย ในวงเล็บข้ออ้าง สาวหมวยหัวโบราณไม่ยอมอนุญาตให้เขาเข้าห้องของเธอได้ง่ายๆ เขาก็เข้าใจดี เขาตามใจเธอทุกอย่างอยู่แล้ว แต่ขอหื่นบ้างเล็กๆน้อยๆพอเป็นกระไส ไปตามใจของคนที่อยากมีแฟนน่ารักแบบเด็กๆ ซึ่งหาได้ยากเย็นเพราะไม่ใช่ว่าคนอย่างเขาจะไม่เคยมีนักศึกษามาอ่อยถึงที่ เด็กนักศึกษาหน้าตาดีทำงานพิเศษมีถมไป แต่แบบนี้เหมาะจะเป็นแม่ของลูกมากกว่า เขาจูงมือนุ่มนิ่มเข้าลิฟต์อย่างที่เคยชอบทำ สาวน้อยเขิน แต่พยายามปกปิดอารมณ์เขินนั้นไว้ ดวงตาเม็ดสีลำไยดันสังเกตท่าทางแปลกๆของจุดและแกะ ที่ทำท่าโผล่ๆราวกับว่ามีอะไรจะบอกเธอ จนอธิชัยต้องก้มลงมองเธอ วันนี้ไม่มีใครในลิฟต์กับเขาแล้วด้วย มีอะไรหรือเปล่า เธอเงยหน้ามองเขาทำท่าแปลกๆ ไม่รู้สิคะ บอกแล้ว ชักจะตังหงิดตังหงิด ติ้ง เสียงลิฟต์เปิดที่ชั้นห้องพักของเธอพอดี พอมาที่หน้าห้องเกือบจะเปิดห้องอยู่แล้ว ก็เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง อยู่ อยู่ๆประตูห้องก็เปิดออกมา ทำให้มือเล็กที่กำลังจะปลดล็อกถึงกับชะงักค้าง ชายอีกคนเปิดประตูห้องออกมายืนจ้องเธอตาเป่ง หนุ่มตี๋ผิวขาวมองน้องสาว และชายตัวสูงหน้าเข้มที่กำลังจับมือน้องสาวของตนอยู่ อธิชัยขมวดคิ้วมองจ้องชายคนนั้นอย่างไม่ค่อยชอบใจ พอๆกับหนุ่มหน้าตี๋ พี่เต้น สาวน้อยอุทานตกใจ นี่ใครฮะยายหยก พี่เต้น หรืออนันต์ พี่ชายคนรอง คงเพิ่งจะกลับมาจากอเมริกา คราวนี้เขาคงกะจะมาเซอร์ไพรส์น้องสาว แต่ดันโดนน้องสาวเซอร์ไพรส์ เพราะดันพาผู้ชายมาที่ห้อง เอ่อ คุณตุ้ยคะ เขาคือ เอ่อ อธิชัยเห็นท่าทางของเธอจึงพูดตอบแทรกขึ้นมา ผมชื่ออธิชัยหรือร้อยตำรวจเอกอธิชัย ภิรมย์ภักดิ์ เป็นแฟนของหยก อธิชัยยืดอกรับอย่างไม่ตกใจ เขามีพรสวรรค์เรื่องความจำเขาจึงจำรายละเอียด และรู้จากการสืบประวัติของแฟนสาวว่าเธอมีพี่ชายสองคน คนนี้เป็นคนกลาง ชื่ออนันต์ และชายคนนี้อายุน้อยกว่าตนถึงห้าปี เขาโตกว่าจึงไม่รู้สึกติดขัดอะไร นึกยังไงถึงพาผู้ชายมาที่ห้องฮะ หนุ่มตี๋หันไปดุน้องสาวเสียแทน อลิสาทำหน้ามุ่ย เพราะไม่รู้จะตอบพี่ชายว่า อย่างไรดี ผมแค่มาส่งน้องสาว ของคุณ ส่งแค่หน้าห้องนี่แหละ ไม่เคยเข้าไปในห้องหรอก เพราะอย่างนั้นคุณสบายใจได้ เขาบอกอย่างไม่ยี่ระ ก่อนจะก้มลงมองสาวน้อยที่สูง เลยอกของเขามานิดหน่อย อย่างอ่อนโยน คุยกับพี่ชายเถอะ ผมกลับก่อนนะ ไม่บอกลาเปล่าๆ แต่ยังดึงมือของเธอมาจูบต่อหน้าต่อตาพี่ชายของเธอด้วย ขอบคุณสำหรับดอกไม้ อลิสลายิ้มอย่างอ่อนหวาน และตอบกลับไป ขับรถดีๆนะคะ เธอโบกมือนิดๆ หนุ่มตีถึงกับขนลุก เพราะตั้งแต่เด็กจนโต ทั้งคู่มีแต่จะตีกัน เพราะต่างไม่มีใครยอมใคร อลิสาโบกมือลาแฟนหนุ่มหน้าเข้มแล้วหันมาทำหน้าย่นยู่ใส่พี่ชาย จะมาแล้วทำไมไม่บอก เขาทำปากบิดเบ้ ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์นะสิ เธอทำปากบิดเลียนแบบพี่ชาย เลยโดนเซอร์ไพรส์คืนละสิ กินอะไรมาแล้วหรือยัง เขาเพิ่งกินหมูกระทะมา อีกฝ่ายทำท่าหมั่นไส้เพราะอยากกินบ้างเหมือนกัน เพราะอยู่ที่อเมริกามาเป็นปีไม่ค่อยได้กินอาหารไทย สั่งกะเพราเนื้อไข่ดาวจากร้านข้างล่างมากินแล้ว เธอยิ้มรับ เพราะรู้ว่าพี่ชายรักผัดกะเพรา โดยเฉพาะกระเพราเนื้อที่สุด เป็นแฟนกับหมอนั่นตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาไม่ได้ชื่อหมอนั่น เขาชื่อตุ้ย แล้วเขาก็แก่กว่าพี่ตั้งห้าปี จะบอกว่าให้พี่เคารพแฟนแกงั้นสิ อลิสาทำหน้าเซ็งจัด จะฟ้องแม่ริรักตั้งแต่ยังเรียน เธอจ้องหน้าพี่ชายเซ็งๆ ตัวเองไม่มีเลยงั้นสิ ชื่ออะไรนะ สาวลูกครึ่งซะด้วย เธอนึกภาพที่จุกและแกละ กระซิบให้ข้อมูลกับเธอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่แฟร์นี่ เธอทำท่ากวนประสาทใส่พี่ชาย อยากฟ้องก็ฟ้องไปเถอะ อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ชิงสุกก่อนห่าม บอกแล้วก็เชิดหน้าเดินไปริมน้ำ อีกฝ่ายที่จองโซฟาเป็นที่นอนสำหรับคืนนี้ จึงทำท่าไม่อยากจะเชื่อ ไม่ใช่ว่าเห็นฉันอยู่แล้วไม่กล้าเข้ามานะสิ เธอถอนใจเซ็งๆ อยากจะเข้าใจว่ายังไงก็เข้าใจไปเถอะ อย่างน้อยเขาก็เป็นสุภาพบุรุษมากพอ เมื่อหาเรื่องมาต่อว่าน้องสาวไม่ได้ ก็เลยทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟา เพราะคืนนี้จะจับจองเป็นที่นอน เพราะในห้องนี้มีห้องนอนเพียงห้องเดียวเตียงก็มีเตียงเดียว นึกยังไงถึงเป็นแฟนกับตำรวจ หมอนั่นพื้นเพเป็นยังไงครอบครัวของเขาล่ะ แล้วไหนจะเรื่องผู้หญิงก็อีก เขาว่าตำรวจน่ะเจ้าชู้ไม่ใช่หรอ พี่ชายของเธอบ่นอย่างกับหมีกินผึ้ง เรื่องนี้ เรื่องแค่นี้ต้องบอกด้วยหรอ เธอทำท่าเหมือนกินยาขม ไม่ใช่ว่าพี่ชายเธอจะไม่รู้ว่าเธอมีเซนส์ แต่เลือดพี่ชายหวงน้องสาวกลับทำงานแบบเต็มขั้น แล้วเธอจะตอบเขาว่าอย่างไร ในเมื่อชะตามันบอกว่าจะต้องได้เจอกับเขา แล้วใครจะห้ามพรหมลิขิตหรือโชคชะตาเองได้ โดยเฉพาะคนที่รู้อยู่ก่อนแล้ว มันแค่จะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง แต่สำหรับอลิสาแล้ว เธอกลับคิดว่าเขาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรสักหน่อย เพราะนอกจากเขาจะหื่นและเจ้าเล่ห์ เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง ที่สำคัญเขามีหัวใจที่ซื่อตรงต่อเธอ โดยไม่ต้องปิดบัง จบแล้วนะคะ สื่อวิญญาณสื่อหัวใจตอนที่เจ็ด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ ต่อฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ เรื่องเดิมเนาะ เราจะได้มีเอ่อเงินเดือนนะคะ อย่างที่บอกนะ ตาไม่ได้มีเงินเดือนนะคะ ตามีรายได้เป็นหลักเป็นแหล่งมาจาก YouTube นี่แหละเนาะ ก็นอกนั้นก็กินเงินกงสีนะคะ ฝากด้วยก็แล้วกันนะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ